มาดูกันดีกว่านะครับความสามารถของมุซันนะครับที่โคตรจะเทพมากๆในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้น จนเรียกได้ว่านะครับไม่มีใครสามารถจะต่อกรเขาได้เลยนะครับมันมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายถ้าพูดถึงตัวละครอย่างมุซันในเรื่องดาบพิฆาตอสูรซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าหลายคนนั้นนะครับก็คงจะพอรู้จักหรือว่าคุ้นเคยนะครับกับตัวละครตัวนี้ดีนะครับเพราะว่าเป็นบอสใหญ่ที่สุดในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเป็นศัตรูตัวสำคัญนะครับของทันจิโร่ผู้เป็นพระเอกของเรื่องนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่สร้างความบรรลัยบรรลัยนะครับไปกับเรื่องนี้มากๆเพราะว่าเป็นคนที่สร้างอสูรขึ้นมาเป็นคนที่สร้างอสูรข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรมขึ้นมาก็คือเป็นบอสใหญ่สุดนะครับหากอยากจะจัดการนะครับให้แบบว่าอสูรนี้หมดโลกใบนี้ไปนะครับเป้าหมายหลักๆเลยก็คือจะต้องคว่ำมุซันให้ได้แต่แน่นอนนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมก็คงจะไม่มาพูดแหละครับว่าการคว่ำมุซันนั้นต้องทำอย่างไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้คลิปอื่นเพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความสามารถหลักๆนะครับที่โหดสุดๆเลยของมุซันนะครับว่าเขานั้นนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างและเขานั้นนะครับเป็นถึงคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเหล่าบรรดาอสูรแล้วความสามารถของเขานั้นเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นซึ่งแน่นอนสำหรับเนื้อหาคลิปนี้บางส่วนนะครับก็จะเป็นการ spoil นะครับสำหรับเนื้อหานะครับว่าความสามารถหลักๆของมุซันนั้นคืออะไรก็หากใครนะครับที่กลัวโดน spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้ก่อนได้เลยก็สำหรับมุซันนั้นนะครับอสูรนะครับผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยความสามารถของเขานั้นเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนข้อมูลส่วนตัวของมุซันนั้นคืออะไรนะครับโดยอย่างแรกเลยนะครับถ้าพูดถึงน้ำหนักและส่วนสูงของมุซันนั้นเขาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมโดยงานอดิเรกของเขานะครับในช่วงการปลอมเป็นมนุษย์เลยเนี่ยก็คือนะครับการที่เขานั้นศึกษาภาษาต่างประเทศนะครับหรือนะครับการเอาสินค้านำเข้าต่างๆนะครับมาใช้คือแบบว่าเป็นงานอดิเรกที่โคตรจะมุ้งมิ้งเลยนะในฐานะราชานะครับหรือว่าเจ้าแห่งอสูรโดยมุซันนั้นนะครับเป็นคนที่สามารถนะครับสร้างอสูรขึ้นมาได้นะครับโดยแน่นอนนะครับอสูรข้างขึ้นข้างแรมที่แข็งแกร่งในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้นล้วนแล้วแต่นะครับถูกสร้างมานะครับด้วยเลือดของมุซันแทบจะทั้งหมดเลยจึงทำให้อสูรทั้งหลายนะครับก็เลยถูกมุซันนั้นควบคุมนะครับแต่ว่าจะมีอสูรบางตนเท่านั้นนะที่มุซันนั้นไม่สามารถควบคุมได้นะครับด้วยปัจจัยภายนอกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นในช่วงที่มุซันอ่อนแอที่สุดก็เลยทำให้นะครับอสูรบางตนนั้นก็หลุดการควบคุมนะครับจากมุซันไปนะครับแต่โอเคหลักๆแล้วอสูรข้างขึ้นข้างแรมทั้งหมดนะครับที่ไม่หักหลังมุซันนั้นเป็นเพราะว่านะครับมีเลือดของมุซันอยู่นะครับสามารถตายได้นะหากมุซันนั้นต้องการจึงทำให้พวกเขานั้นจงรักและก็ภักดีนะครับในตัวของมุซันสุดๆเลยจนก่อกำเนิดนะครับเป็นอสูรต่างๆเพื่อจัดการนะครับฆ่าล้างมนุษย์นะครับหรือจัดการทำภารกิจต่างๆเพื่อมุซันโดยเป้าหมายหลักๆของมุซันเลยก็คือนะครับการที่เขานั้นสามารถใช้ชีวิตนะครับอยู่ในช่วงกลางวันได้ จึงทำให้เราก็จะได้เห็นนะครับว่ามุซันนั้นนะครับจะทำแต่เรื่องเลวๆเรื่องไม่ดีเท่านั้นนะครับเพื่อภารกิจของตนเองโดยมุซันนั้นนอกจากจะสามารถควบคุมอสูรได้เรามาดูความสามารถด้วยตัวของเขาเองดีกว่านะครับโดยแน่นอนอวัยวะของเขานั้นนะครับเรียวยาวนะครับที่ถดได้อย่างอิสระนะครับจึงทำให้มันยากมากๆที่ศัตรูนั้นจะป้องกันการโจมตีของเขานะครับโดยการโจมตีของมุซันนั้นนะครับก็คือการเหวี่ยงแขนทั้งสองข้างให้ยืดยาวออกไปหลายสิบเมตรนะครับในช่วงพริบตาเดียวเท่านั้นอีกทั้งนะครับบริเวณหลังของเขานั้นนะครับจะมีท่อนะครับที่เป็นเรียวยาวนะที่จะมีทั้งหมดเก้าเส้นด้วยกันและต้นขานะครับข้างละประมาณสี่เส้นนะครับซึ่งจะเป็นการโจมตีที่ซ้ำไปซ้ำมานะครับทำให้ศัตรูนั้นสามารถบาดเจ็บอย่างหนักได้นะครับซึ่งต้องจินตนาการก่อนนะว่าการโจมตีของมุซันนอกจากรุนแรงแล้วมันโคตรจะรวดเร็วสุดๆเลยนะครับจนทำให้บางทีแล้วตามนุษย์ปกตินั้นไม่สามารถมองนะครับการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของมุซันได้เลยนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงนะครับแล้วก็ทรงประสิทธิภาพสุดๆถ้าพูดถึงนะครับเรื่องการฟื้นฟูของมุซันนั้นก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันนะครับโดยการฟื้นฟูของเขานั้นนะครับนับได้ว่ามหัศจรรย์สุดๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ฟื้นฟูได้เร็วสุดๆถึงขนาดที่ว่านะครับถึงแม้ว่าจะโดนดาบเพลิงสุริยันฟันนะครับซึ่งปกติแล้วอสูรนั้นนะครับเมื่อถูกดาบเพลิงสุริยันฟันแล้วนะครับจะฟื้นฟูร่างกายตนเองได้ช้าสุดๆแต่ว่ามุซันนั้นนะครับจะมีความที่เหนือกว่านะครับโดยเขานั้นสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ทันทีเลยซึ่งจะมีพลังที่แตกต่างจากอสูรตนอื่นนะครับอย่างชัดเจนนะครับและมหาศาลสุดๆด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรื่องการฟื้นฟูของมุซันนะครับโดยเขานั้นนะครับถูกบั่นคอก็ไม่ตายหรือแม้กระทั่งนะครับถูกสับร่างเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อสร้างความเสียหายแก่มุซันเขานั้นก็สามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองมาได้นะครับแบบโคตรจะรวดเร็วสุดๆด้วยความเทพนะครับของการฟื้นฟูของมุซันนั้นก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยมุซันก็คือร่างของเขาเนี่ยก็คือแตกไปหมดเลยใช่ไหมก็คือสลายไปในหลายๆที่หลายๆทางแต่ใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับก็สามารถคืนร่างของตนเองได้หรือนะครับเมื่อร่างแตกสลายไปหลายๆที่หลายๆทางนะครับก็สามารถใช้ในการหลบหนีศัตรูได้อีกนะครับซึ่งไอ้นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้เขานั้นสามารถรอดชีวิตมาได้นะครับจากการที่เคยจะถูกฆ่าตายหรือรอดชีวิตได้นะครับจากการที่ถูกฟันเละๆนะครับก็สามารถฟื้นฟูกลับมาได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอีกทั้งนะครับร่างกายของมุซันนั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับโดยเขานั้นมีหัวใจทั้งหมดเจ็ดดวงด้วยกันนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยนะครับแล้วก็มีสมองนะครับถึงห้าก้อนด้วยกันโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆจึงทำให้เมื่อมีหัวใจทั้งหมดเจ็ดดวงนะครับก็ยากมากๆที่จะถูกฆ่าตายนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับกับการที่เขานั้นมีสมองถึงห้าก้อนจึงสามารถนะครับ control นะครับหรือใช้ความคิดได้มากกว่าปกตินะครับ feel แบบมีห้าก้อนใช่ไหมก็เลยมีสมองในการใช้ที่มันเยอะมากๆเลยนะครับจึงยากมากๆที่ศัตรูนั้นจะแบบว่ามีความคิดหรืออะไรนะครับที่เหนือไปกว่ามุซันได้อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่ากลัวในตัวของมุซันนะครับนอกจากสภาพร่างกายนะครับที่มันแข็งแกร่งแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นจุดเด่นของมุซันนะครับก็คือสภาพจิตใจของเขานะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเขานะครับก็คือเปรียบเปรยตนเองนะเปรียบเสมือนนะครับเป็นดั่งภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่สนใจใยดีนะครับชีวิตของมนุษย์เลยที่ถูกฆ่านะครับเขาสามารถฆ่าได้เลยนะครับโดยไม่คิดอะไร หรือแม้กระทั่งนะครับสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยนะครับเพียงแค่เขานั้นรู้สึกไม่พอใจเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับครบเครื่องเลยนะความสามารถทางร่างกายนะครับที่ว่าครบเครื่องแล้วนะครับการโจมตีต่างๆมากมายการฟื้นฟูร่างกายที่ครบเครื่องและยังมีนะครับเรื่องจิตใจอีกนะครับที่แบบว่าจิตใจโหดเหี้ยมมากๆเลยจึงทำให้มุซันนั้นสามารถรอดมาได้นะครับในหลายช่วงทศวรรษซึ่งแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความสามารถของมุซันนะครับที่เทพมากๆเลยคือที่ผมพูดมามาจะดูก็แค่นี้เองเหรอแต่จริงๆแล้วนะครับมันอยู่ในระดับนะครับที่เหนือไปกว่ามนุษย์หลายพันล้านเท่าเลยก็คือเป็นระดับที่แบบโอ้โหมันยากมากๆที่มนุษย์จะสามารถต่อกรได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีแต่ครับมุซันมันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่นะซึ่งจุดอ่อนของเขานั้นเป็นสิ่งที่เขานั้นใฝ่หาและเป็นสิ่งที่เขานั้นต้องการมาโดยตลอดเลยนะครับก็คือการที่เขานั้นสามารถใช้ชีวิตนะครับอยู่ได้นะครับแม้แต่โดนแสงแดดก็ตามทีซึ่งตามเนื้อเรื่องเนี่ยมุซันนั้นก็ไม่สามารถทำได้นะครับแต่เขานั้นนะครับต้องการตัวของเนซึโกะนะครับเพราะคิดว่าเนซึโกะนี่แหละก็คือเหมือนกับเป็นแสงนำทางให้กับชีวิตของเขานะครับว่าจะสามารถทำสิ่งนั้นได้สิ่งที่เขานั้นปรารถนานะครับและจะทำให้เขานั้นเป็นอมตะอย่างสมบูรณ์แบบนะครับคือปัจจุบันเนี่ยมันก็กึ่งอมตะนี่แหละแต่ว่าเป็นการอมตะนะครับที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าถูกแดดไปก็ไม่รอดใช่ไหมมันเป็นสิ่งเดียวที่มุซันนั้นไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับและนี่ทั้งหมดนะครับก็คือความสามารถของมุซันที่มีนะครับจนทำให้เขานั้นเป็นสุดยอดราชาอสูรที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องดาบพิฆาตอสูรและเพื่อนๆนะครับชื่นชอบตัวละครตัวนี้หรือเปล่าหรืออยากให้ทำอะไรนะครับเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับช่วงนี้อาจจะทำเกี่ยวกับอสูรบ่อยหน่อยนะและเดี๋ยวค่อยไปทำนะครับเกี่ยวกับนักล่าอสูรนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ